ยิงปลาคลองหกครับพี่น้อง ออกหมายมาคลองหกครับ มาสายคลอง สายคลองคลองหกปทุมครับ นิดหน่อยก็เต็มนะครับ คัดใส่เอาตัวสวยๆ คัดใส่เอาครับ ครับ โดนแล้วครับพี่น้อง ได้ถุงหนึ่งแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ กำลังลอยเต็มเลยครับ หางมาต่อพี่น้อง สิได้จักหางมัน ไปครับ เรียบร้อยครับ โดนครับ โดน มาตะเพียน ขาดอีกครับ ปลานิลน้อยลอยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คือบ่เห็นคือเพิ่นบุ เมื่อวาน สงสัยเมื่อวานปลานอกครับ เมื่อวานผมขี่รถผ่านมาเห็นคนเต็มเลย เขายิงกันอยู่แถว ครับ ครับ ปลาลอยเต็มเลย เราอยากเก็บปลาครับ โดนบ่ โดนครับ โดน โดน ตัวสวยอยู่ อ้าว ว่าโดนซ้ำพี่น้อง โอ้ ตัวงามเลยตัวนี้ โดนครับโดน โดนแล้วเนาะ โดนครับ ใส่สวยใส่สวย ขัดใส่เอาครับ หนวกหูจะมาครับนี่ถนน ติดถนนครับ คลองหกปทุมครับ ตั้งติดอยู่แล้ว โอ้ยิ่งหลายเที่ยวพี่น้องขาดหลายรอบแล้วขาดหลายเที่ยวแล้ว กะว่าถือเกียร์ เสียงรถดังจังน้อยครับ ก็ติดระบาด สวยครับ ปลากล้องครับพี่น้อง ปลาออกไม้กล้อง ขออนุญาตเก็บปลาครับ โดนครับ โดนอยู่แบบ อะไรคิดว่าโดนอีก กลับมากลับมา หาขัดใส่เอาครับ ตัวกับบอสง่ายไปเลยครับก็คือปลาอ่าง ใส่ประจำปลาอ่างครับก็ได้กับเขาครับ ก็ได้กับเขาก็ได้ ออกคิด ได้ออกคิด มันแห้งโดนมินเยอะ ครับผมขาดก็ดีพี่น้อง ตามต่อครับผมอยากเก็บปลาครับ นี่แหละครับหมกเก็บ ตามต่อครับพี่น้อง ลากขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง โดนครับโดน โดนแล้วตัวสวยครับ ตัวสวยอยู่ตัวนี้ โอ้โดนมาเทีย มาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาตัวโตพี่น้องเบิ่งกันนะ ขาดโอ้ โดนมินพี่น้องไอ้ตัวใหญ่ทำไหม ตาย ขาดทำพี่น้องเอ้ยปัดเลย ตัวต่อไปครับเสียดายเสียดาย โดนครับโดน ไม่ขาดอีกแล้ว อ๋อโดนอยู่ยังอยู่ครับ ว่ามันขาดอีกแล้ว โอ้ยทางผิด ตัวน้อยนี่ยิ่งโดนอยู่หรอกตัวง่ายๆน่ะขาด ก็บ่ถือ ตัวง่ายๆ มาลูกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาสวยอยู่ครับ ขุดหมูใหญ่หมูหนึ่งไปก่อนล่ะ ครับหาขัดใส่เอา อย่าเก็บปลาครับเนาะ ผลงาน คิดโตครับ เข้านี่ครับ ก็ครับโต บ่มีแข็งอัดน้อยเดี๋ยวเวลากลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับติดตามคลิปหน้าครับผม